สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแบ็คโฮนะครับ คลิปนี้พามาดูหน้างานนะครับ ที่จังหวัดนครนายกนะครับ อยู่ที่อำเภอปากพีนะครับ พื้นที่ขนาดหนึ่งไร่นะครับ ก็คลิปนี้เราจะพามาดูการทำงานของเรานะครับ ว่ากว่าจะเริ่มขุดได้เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางทีมงานก็กำลัง mark ตำแหน่งที่จะเป็นบ่อน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นแบบให้ดูนะครับ แบบของเรานะครับก็จะขุดบ่อเป็นรูปหัวใจนะครับ แล้วก็เอาดินนะครับถม รอบพื้นที่เลยนะครับ สูงขึ้นมาประมาณ หกสิบเซนติเมตรนะครับ ซึ่ง หกสิบเซนติเมตรนะครับ ก็จะเท่ากับคันนาหรือคัน ที่ข้างๆนะครับ ก็จะเท่ากันนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะถมทำโคกด้านหน้าของที่ดินนะครับ สูงขึ้นมาหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรเนี่ยนะครับ ก็จะสูงกว่าแนวถนนนะครับ ตรงนั้นจะเป็นแนวถนนนะครับหนึ่งเมตรเนี่ยก็จะสูงกว่าแนวถนนประมาณ สี่สิบเซนติเมตร นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการทำงานวันแรกนะครับกำลังทำแนวอยู่ เดี๋ยวทำแนวเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะบินโดรนแล้วก็อัพรูปขึ้นให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้นะครับทำการโรยแนวบ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำแนวที่เป็นตัวโคกนะครับ เพราะว่าตัวที่เป็นโคกปลูกบ้านเนี่ยนะครับ เราจะทำสูงกว่าระดับพื้นดินเดิมเนี่ยหนึ่งเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราเราก็จะทำแนวไว้ให้คนขับนะครับ เพื่อที่ให้เขาเนี่ยนะครับสามารถรู้ได้ว่าแนวเขตแค่ไหนแค่ไหน นะครับ เราก็จะทำการนะครับฉีดสีระดับนะครับ อันนี้คือสีระดับที่เราฉีดไว้นะครับ ก็จะต้องทำให้ ดินนะครับถมมิดสีตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการทำระดับนะครับ เพื่อให้ ทางคนขับแมคโครเนี่ยเขารู้แนว นะครับ ก็ดินแข็งนะครับ จะต้องใช้ตัวเหล็กนะครับนำก่อน ตัวดาวเทียมตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถ บอกระดับ ความสูงต่ำ นะครับ ความสูงต่ำของ ระดับพื้นน้ำทะเลได้ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการทำแนวโคกนะครับ เพื่อที่จะให้ ทางคนขับแมคโครนะครับ รู้ว่าแนวที่จะต้องเป็นโคกนั้น อยู่ตรงไหน นะครับ อยู่แค่ไหนนะครับ เขาก็จะได้เอาดินมากองไว้ถูก นะครับ ก็หลังจากที่เราทำเสร็จขั้นตอนทุกอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเกาขอบบ่อนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นแนวนะครับ แล้วก็ทำการขุดบ่อนะครับ เป็นอันดับแรกนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการทำงานวันแรกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เข้ามาถึงนะครับทำแนวที่จะเป็นแนวบ่อน้ำร่องน้ำนะครับ แล้วก็ทำแนวระดับนะครับพ่นสีระดับนะครับว่าต้องเอ่อสูงระดับเท่าไหร่นะครับ มีการทำแนวระดับไว้ให้ทางทีมงานคนขับนะครับ ให้เขาได้รู้ระดับสูงต่ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใช้โดรนบินนะครับ เพื่อที่จะส่งรูปให้ลูกค้าดูก่อนขุดนะครับ ว่า มันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ตรงตรงกับที่ออกแบบไว้ไหมนะครับ ก็ลูกค้าก็ได้ตรวจสอบได้นะครับ งานก็จะได้ออกมาตรงปกนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ อยากทำบ้านสวนเกษตรนะครับเอ่อก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดนครนายกนะครับ ใครอยู่นครนายกดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ หรือจะนัดดูหน้างานนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เรามีทีมงานนะครับ พร้อมเข้าสำรวจหน้างาน แล้วก็พร้อมลงมือทำทันทีนะครับ หรือใครที่อยากจะทำรั้วนะครับ เราก็มีบริการทำรั้วด้วยนะครับ รับทำครบวงจรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรั้วลวดหนามรั้วตะข่ายรั้วคาร์บอยนะครับ หรือว่าจะเป็นงานประตูนะครับ ก็มีให้ครบวงจรเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราทำการโรยปูนขาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็จะเริ่มทำการขุด นะครับ ขุดดินตัวที่เป็นโซนของร่องน้ำนะครับ หรือว่าคลองไส้ไก่นะครับ ตัวนี้นะครับ ขุดเพื่อเอาดินขึ้นมานะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะใช้บุ้งกี่ลูกใหญ่อีกลูกหนึ่งนะครับ เพราะว่าร่องน้ำมันกว้างประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับ เราก็ต้องใช้บุ้งกี่ที่เป็นงานของมันนะครับ เพื่อที่จะได้ให้มันขุด ได้ลึกนะครับ ความลึกของร่องน้ำก็จะอยู่ที่ประมาณเมตรกว่าๆมีการเก็บหน้าดินนะครับ สังเกตไหมครับว่าชั้นแรกที่เราขุดไปเนี่ยนะครับ จะเป็นหน้าดินนะครับ เราก็จะมาโปรยนะครับไว้ในส่วนของด้านบนนะครับ เพื่อที่จะเป็นหน้าดินไว้ให้กับลูกค้า ก็หลังจากที่เราขุดร่องน้ำเสร็จนะครับเราก็มาทำการขุดบ่อน้ำนะครับอันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับบ่อลูกนี้มีขนาดอยู่ที่ประมาณเอ่อเกือบเกือบหนึ่งงานนะครับความลึกของบ่อนะครับอยู่ที่ประมาณห้าเมตรนะครับแล้วก็มีในเรื่องของเอ่อตรงนั้นจะเป็นน้ำนะครับซึมขึ้นมาจากชั้นใต้ดินนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับชั้นแรกลึกประมาณสองเมตรนะครับชั้นที่สองลึกอีกสามเมตรนะครับรวมเป็นทั้งหมดห้าเมตรนะครับส่วนดินนะครับที่ขุดได้จากบ่อนะครับก็ขึ้นมาถมนะครับถมทำคันนะครับสูงขึ้นมานะครับความสูงอยู่ที่หกสิบเซนติเมตร นะครับก็ถมแบบนี้นะครับมันก็จะเท่ากับคันนาเดิมนะครับแล้วก็เท่ากับที่ข้างๆที่เขาทำกันไปนะครับแล้วก็จะใกล้เคียงกับแนวถนนถนนที่ดินนะครับก็จะใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวโคกนะครับซึ่งตัวโคกตรงนี้นะครับมันจะสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับเพราะฉะนั้นมันจะสูงกว่าพื้นนี้ประมาณสี่สิบเซนติเมตรนะครับความต่างระดับกันนะครับประมาณสี่สิบเซนนะครับก็ตรงนี้เป็นโคกอีกประมาณเกือบเกือบงานหนึ่งนะครับประมาณสามร้อยกว่าตารางเมตร นะครับก็ตอนนี้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือเก็บรายละเอียดนะครับในเรื่องของการทำ slope หน้าที่ดินนะครับเพื่อที่ให้ลูกค้าเนี่ย มาดูก่อนนะครับว่าจะเอารถเข้าตรงไหนนะครับผมจะได้ดึง slope ให้นะครับแต่ว่าทางลูกค้าเขาบอกว่าให้ดึง slope ตลอดแนวเลยนะครับเพราะว่าเขายังไม่มั่นใจว่าเขาจะเอาบ้านไว้ทางไหนนะครับ นี่นะครับก็เป็นการ ดึง slope นะครับตลอด แนวหน้าที่ดินนะครับเพื่อที่จะให้รถยนต์นะครับสามารถขับขึ้นมาได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับพื้นที่ทั้งหมดหนึ่งไร่นะครับขุดบ่อขนาดสามงานกว่านะครับลึกประมาณห้าเมตรนะครับเอาดินขึ้นมาถม พื้นที่ทั้งหมดนะครับสูงขึ้นมาหกสิบเซนนะครับแล้วก็ถมตัวที่เป็นตัวบ้านนะครับขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งเมตรนะครับก็เป็นผลงานนะครับที่จังหวัดนครนายกนะครับอำเภอปากพลีนะครับก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้ สวนเกษตรแบบนี้นะครับเป็นบ้านพักนะครับบ้านพักสวนเกษตรนะครับเพราะว่าที่ดินแถวนครนายกเนี่ยวิวของเขาที่เป็นจุดเด่นก็คือภูเขานะครับเราจะสังเกตได้เลยนะครับเราจะเห็นภูเขาลายล้อมที่ดินของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้คนเมืองคนกรุงเทพเนี่ยหันมาอยู่นครนายกกันเยอะนะครับ พอเราจัดพื้นที่แบบนี้นะครับมันก็ดูสวยนะครับดูน่าอยู่มากขึ้นนะครับ ต่อไปเนี่ยทางลูกค้าเขาก็จะวางแผนในเรื่องของการปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้ปลูกบ้านนะครับทำรั้วทำอะไรกันต่อไปในอนาคตนะครับก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับเข้าไปติดตามผลงานของเราได้นะครับที่เพจนะครับ Facebook โชคเหลืองวิไลแบ็คโฮนะครับในนั้นเราก็จะลงหน้างานต่างๆนะครับที่เราได้ไปขุดไว้นะครับแล้วก็ TikTok นะครับโชคเหลืองวิไลนะครับใครชอบดูคลิปสั้นนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับที่ TikTok โชคเหลืองวิไลนะครับแล้วก็ YouTube นะครับเราก็จะลงคลิปให้ดูกันเรื่อยๆนะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับทีมงานโชคเหลืองวิไลแบ็คโฮนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight.